ขอเจริญพรญาติโยมและสาธุชนทุกท่าน มาพบกับรายการสนทนาธรรมออนไลน์กับเครือข่ายพลังสร้างสุข ดำเนินรายการโดยพระมหาสมโชค อุฬารจิตโต รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสี ตำบลผานกเขา อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับวันธรรมสวนะหรือเป็นวันฟังธรรม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันพระ วันนี้เราจะสนทนาธรรมกันในหัวข้อ จันทิมะสูตรนะครับ ซึ่งกล่าวถึงเกี่ยวกับเทวดาที่ประจำอยู่กับดวงจันทร์นะครับ หรือพระจันทร์นี่แหละ เทวดาที่ประจำดวงจันทร์เนี่ยก็คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปของดวงจันทร์ว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ยังมีเกี่ยวข้องกับเทวดาองค์อื่นๆด้วย ซึ่งเรื่องราวก็เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะครับ จันทิมะสูตรนั้นคือพระสูตรที่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่าถึงจันทิมะเทวบุตร ซึ่งเป็นเทวดาประจำดวงจันทร์ ได้ถูกพระราหูจับกินว่างั้น พวกเราคงจะเคยได้ยินพระราหู ก็เรียกว่าเทวดาที่ชื่อว่าสุรินทราหูนะครับ สุรินทราหูเนี่ยเป็นเทวดาเป็นเทวดาที่อยู่เรียกว่าเป็นอสูรนะครับ เป็นอสูรนั่นก็มีความเห็นที่ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็เลยมีลักษณะคือเทวดานั้นถือเนื้อถือตัวมีมนทิฏฐิ แล้วก็แสดงความเป็นใหญ่บดบังดวงจันทร์ทำให้เกิดจันทรุปราคาบดบังแสงดวงจันทร์ที่จะทำหน้าที่ในคืนข้างแรมคืนดวงจันทร์ข้างขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าพระจันทร์ส่องสว่างก็ทำให้หมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นได้นับเดือนนับปี หรือจะดำเนินชีวิตบางสัตว์บางชนิดก็ ดำเนินชีวิตช่วงข้างขึ้นข้างแรม แต่พอเจอราหูเนี่ย มาบังจันทร์เข้าไปแล้ว เทวดาที่ประจำอยู่กับเทวดาเทวดาที่ประจำอยู่กับพระจันทร์นั้นก็เกิด ความหวั่นไหวทางจิตใจจึง เข้าไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ นะครับ ในพระสูตรนะ ก็มาในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าถ้าเป็นพระสุตตันตปิฎกก็เป็นเล่มที่เจ็ด เนื้อความไม่ยาวนะครับเนื้อความมีอยู่ว่า พระผู้มีพระภาค เมื่อทรงประทับอยู่ณเขตพระนครสาวัตถี ก็โดยสมัยนั้นแล จันทิมะ เทพบุตร ได้ถูกอสุรินทราหูนะ อสุรินทราหู เข้าจับแล้วคือบทบังนะครับ ครั้งนั้น จันทิมะเทวบุตร จึงรำลึกนึกถึงพระผู้มีพระภาค แล้ว ได้ นะเปล่งพระคาเรียกว่าเปล่งคาถาในเวลานั้นมีความเนื้อความว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ผู้แกล้วกล้า ข้าพระองค์ขอนอบน้อมนะเรียกว่า แด่พระองค์ ผู้หลุดพ้นแล้ว ในธรรมทั้งปวง ข้าพระองค์ถึงเฉพาะแล้วซึ่งฐานะแห่งความคับขัน ขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแห่งข้าพระองค์ นั้นด้วยเถิดว่างั้น นะ เทวดาประจำ ดวงจันทร์ก็ขอ พระผู้มีพระภาคผู้หลุดพ้นจงเป็นที่พึ่งว่าอย่างนั้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงปรารภจันทิมะเทพบุตร จึงได้ตรัส กะอสุรินทราหู ด้วยพระคาถาว่า พระพุทธเจ้าช่วยแล้วนะครับตอนนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์นั้นเคยปราบจันอินทระอินอินทระอินทราหูเนี่ยนะครับสุ สุรินทราหูนี่ คือ เป็น อสูรนะครับซึ่งมีนิสัยที่จะ ต้องทำตัวใหญ่ตัวโตอย่างนี้นะครับนะ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงแสดงพระองค์นั้น นะว่าใหญ่กว่า แล้วพระองค์ก็นำสุรินทราหูไปยังพรหมโลก แล้วก็เห็นว่าที่พรหมโลกนั้น พระผู้มีพระภาคก็ใหญ่กว่าอีกนะครับ พระองค์เนรมิตกายให้ใหญ่ใหญ่กว่าบรรดาพรหมทั้งหลาย นะ ทีนี้พระผู้มีพระภาคก็ได้ ตรัสกับสุรินทราหูอสุรินทราหูนั้น เรียกว่า จึงได้ปล่อยจันทิมะเทพบุตรคือปล่อยให้ดวงจันทร์เนี่ยส่องแสงสว่างได้ นะ แล้วอสุรินทราหูนั้น ได้มีอาการนะเรียกว่า นะ หวั่นไหวกระหืดกระหอบอย่างนี้นะครับ นะ แล้วจึงเข้าไปหาอสูรอีกองค์หนึ่งชื่อว่าอสุรินทเวปจิตตินะเรียกว่า อสุริน อสุรินท เวปจิตนะครับ จนถึงที่อยู่ ครั้นแล้วนะ ก็ได้เป็นผู้เศร้าสลด นะมีอาการขนพองเศร้าสลดยังไม่พอยังขนพองด้วยความหวาดกลัว ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ในส่วนของอสุรินทเวปจิตตินะหรือเวปจิต ก็ได้กล่าวกับอสุรินทราหูนะผู้ที่ชอบแสดงตัวนะ มีมานะทิฏฐินะแสดงตัวว่าตัวเองใหญ่ จนไปบดบังพระจันทร์นั้น นะ ผู้ที่ยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่งด้วยคาถาว่าดูกรราหู นะ ทำไมหนอท่านจึงกระหืดกระหอบ นะแล้วปล่อยพระจันทร์เสียเล่า ทำไมหนอ ท่านจึงมีรูปอันสลด มายืนกลัวอยู่ณที่นี่ว่างั้น นะ ก็เห็นลูกน้องมาแล้วนะ ยืนด้วยความขนพองสยองเกล้าด้วยความกลัวเพราะ นะได้พบกับพระพุทธเจ้านะครับ ความจริงแล้วก็เคยพบมาก่อน พอพระพุทธเจ้ามาช่วยแล้วก็เลยเกิด เอ่อ เรียกว่าความหวาดกลัว อสุรินทราหูจึงตอบ นะ อสุรินทเวปจิตว่านะครับอสุรินทะนี่ก็เป็นอสูรทั้งนั้นแหละนะครับ เป็นพระราชาของอสูรด้วยนะครับ ข้าพเจ้าถูกขับ ออกมาด้วยคาถาของพระพุทธเจ้าหากข้าพเจ้าไม่พึงปล่อย จันทิมะเทพบุตรแล้วไซ ศีรษะของข้าพเจ้าก็จะพึงแตกออกเป็นเจ็ดเสียง นะ แม้มีชีวิตอยู่ก็ไม่พึงได้รับความสุขได้ว่างั้นนะนี้เป็นการตอบนะครับพระสูตรก็จบลงเพียงแค่นี้ทีนี้เรามาดูรายละเอียดว่า ที่มาที่ไปของอสุรินทราหูนั้นคือใครมาจากไหนมีประวัติมาอย่างไร อสุรินทราหู ก็เป็นชื่อ ของเทวดาซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเภทเทวดาฝ่ายอธรรมคือเป็นอสูร มีฤทธิ์มีร่างกายใหญ่โต เป็นอุปราชหมายถึงนะ เป็นเหมือนกับ ข้าราชการผู้ใหญ่ แห่งอสูรพิภพ นะครับอสูรพิภพเนี่ยก็จะมีพระราชาของอสูร แล้วก็ อสุรินทราหูนั้นเป็นถึงอุปราชเป็นผู้เหมือนคล้ายๆกับทำหน้าที่แทนพระราชา นะ เป็นบุคคลที่เคยมีทิฏฐิถือตัวว่าตนนั้นใหญ่กว่าพระพุทธเจ้า จนกระทั่งวันหนึ่งได้ถูก พระพุทธเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้น มี สรีระร่างกายนั้นใหญ่กว่า นะครับทำให้อสุรินทราหูเกิดความเลื่อมใส จึงยอมอ่อนน้อม แล้วขอถึง พระรัตนตรัย ว่าเป็นสรณะ อสุรินทราหู ตาม ประวัติแล้วเป็นบุคคลที่อธิษฐานจิต ในความปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่กำลังบำเพ็ญบารมีเพื่อสืบต่อพระศาสนาเหมือนกันนะครับ นะ อสุรินทราหูนี้นะ ก็เลยเจอพระพุทธเจ้าพบเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว นะ ก็ เกิดความ นะเกรงว่างั้นเถอะ อสุรินทราหูนั้นนะตามประวัติก็เป็นโอรสของท้าวเวปจิตนะ เป็น ผู้ครองเรียกว่า อสูรพิภพเป็นเทวดาที่ เรียกว่าเป็น เป็นอสูรนะแล้วก็ยังเป็นลูกของพระราชาที่ปกครองเมืองอสูรด้วยนะครับ เป็น เป็นเทวดาที่มีกำลังมากนะเรียกว่าถ้าจะเป็นยักษ์ก็ได้นะครับ เมื่อได้ยินกิตติคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ ก็อยากเรียกว่าอยากแสดงตน ว่าตนนั้นมีความยิ่งใหญ่ นะครับ ถือถือเนื้อถือตัวว่าอย่างนั้นเถอะ จึงทำทีเป็นขอเข้าไปฟังธรรม นะ ด้วยอาการที่แสดง สรีระร่างกายใหญ่โต นะ เรียกว่า นะ เรียกว่า ในใจก็คิดว่าตนเองเนี่ยอยากจะฟังพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่คิดในใจว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ใหญ่ เรียกว่าตัวใหญ่ การที่เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค จะต้องไปก้มศีรษะให้กับพระพุทธเจ้าด้วยนะ เรียกว่าอยากจะฟังธรรมแต่ไม่อยากจะก้มศีรษะว่างั้น เพราะเรานั้นมีร่างกายใหญ่ พระพุทธเจ้านะล่วงรู้ความคิดนะของอสุรินทราหูว่าตนเองนั้นยิ่งใหญ่ อยากจะฟังธรรมแต่นะก็ด้วยความที่ตัวเองยิ่งใหญ่ก็ไม่อยากก้มศีรษะให้กับใคร ไม่อยากก้มศีรษะให้กับพระพุทธเจ้า พระองค์จึงได้แสดงปาฏิหาริย์โดยการเนรมิตกายให้ใหญ่โตยิ่งกว่าอสุรินทราหูหลายเท่าว่างั้น แล้วจึงพาอสุรินทราหูเนี่ยไปยังพรหมโลกนะครับ จากเทวดาที่เป็นอสูรไปยังพรหมโลก ก็ให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นสามารถทำสรีระของพระองค์ให้ใหญ่ยิ่งกว่ามหาพรหมทั้งหลาย พรหมที่ว่าใหญ่ที่สุดคือท้าวมหาพรหม พระพุทธเจ้าก็ใหญ่กว่า อสุรินทราหูเห็นอากัปกิริยาของพระพุทธเจ้าที่แสดงว่าพระองค์นั้นใหญ่กว่าพรหมเช่นนั้นแล้ว จึงเกิดความกลัวและลดมานะทิฏฐิลงนะครับ หลังจากลดมานะทิฏฐิลงแล้ว อสุรินทราหูก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาดูว่าเรามีลักษณะเด่นอย่างไร อย่างเช่นบางคนมีลักษณะความงามสวย บางคนมีเอ่อเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องความงาม โดดเด่นในเรื่องเอ่อสติปัญญา เราโดดเด่นได้ แต่อย่าให้เรานั้นได้คิดว่าตนเองนั้นยิ่งใหญ่ มีมานะทิฏฐิถือตัว เพราะเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ได้เป็นประโยชน์เลยนะครับ พอเจอใครก็ตาม ถ้าเราโดดเด่นเรื่องความงาม เจอใครที่งามกว่า เราก็หวั่นไหว แต่เมื่อเราเห็นว่าเราแพ้เขาแล้ว เราก็เกิดความเลื่อมใส อยากจะเข้าเป็นพวกกับเขา ใครโดดเด่นเรื่องสติปัญญา เราก็เห็นว่าคนนี้สติปัญญาล้ำเลิศกว่าเรา แล้วเราก็ยอมแล้วว่าเรานั้นด้อยกว่าเขาอย่างนี้ จากนั้นก็เกิดความศรัทธานะครับ อสุรินทราหูก็เช่นเดียวกัน นะ สิ่งที่ตนเองนั้นใช้ข่มคนอื่นก็คือร่างกายใหญ่โต แต่พอมาตอนนี้เห็นพระพุทธเจ้านั้นใหญ่โตกว่ามากนัก ใหญ่โตกว่าเทวดายังไม่พอยังใหญ่โตกว่าท้าวมหาพรหมซะอีก จึงเกิดความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยให้เป็นสรณะ แล้วจึงกลับไปยัง โลกของตนคือโลกของบรรดาอสูรคือยักษ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ อสุรินทราหูนั้นยังถูกจัดว่าเป็นดาว เนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นเทวดาประจำดาวทั้งหลายแหล่นะ ประจำนพเคราะห์นะ แล้วยังอธิษฐานจิตเป็นพระโพธิสัตว์มีปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ คนไหนก็ตามที่ปรารถนาความเป็นใหญ่ อยากจะเป็น ผู้นำ ในการทำให้คนอื่นนั้นพ้นจากทุกข์ บางคนถึงขั้นว่าเอออยากจะสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นสส หรือเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะคิดว่าเรานั้นมีความสามารถที่จะทำให้คนทั้งหลายนั้น พ้นจากความยากจนความทุกข์ยากต่างๆได้ อันนี้ก็คือความรักความปรารถนาดีของพระโพธิสัตว์ ทีนี้ ในตำนานของพระราหูนั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับ ตำนานหลายอย่างนะครับเพราะว่าเทวดาเนี่ย พอ รักษาหรือว่าประจำดวงอาทิตย์ประจำดวงจันทร์ แล้วก็ยังมี เทวดาที่เป็น อยู่ในภพของอสูรอีก ก็เกิดการกระทบกระทั่งเพราะเทวดานั้นก็เป็นเหมือนกับดวงจิตที่ยังไม่หมดกิเลสนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติที่มาที่ไปพอสังเขปที่จะทำให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะพอได้รู้ว่านะ ราหูคืออะไรราหูก็คือ นะเทวดานี่แหละนะครับ ที่อยู่ในภพของอสูร มีความเห็นผิด แล้วก็เกิดมาเป็นยักษ์ว่าตัวเองนั้นใหญ่ แต่เมื่อพระพุทธเจ้า ได้ เรียกว่า ปราบความถือตัวของเทวดาองค์นี้ได้แล้วอสูรตนนี้ได้แล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ทีนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะ ก็ตรัสกับราหูเพื่อให้ราหูนั้นรำลึกว่างั้น รำลึกเรียกว่า ถึงว่าใครนั้นเป็นใหญ่กว่าราหูเนี่ยถึงแม้ว่า เอ่อเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วก็ยังไปเบียดเบียนเทวดาองค์อื่นอยู่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเป็นพระคาถาเอาไว้สำหรับเวลาเกิด ราหูอมจันทร์หรือราหูเนี่ยยังมีกิเลสอยู่เทวดาองค์นี้ ก็มาบดบังพระจันทร์ พระองค์จึงตรัสเป็นคาถาว่าตถาคตังอรหะ อรอรหันตังจันทิมาเหมือนกัน มีเนื้อความว่า ดูก่อนราหู ท่านจงปล่อยจันทิมะเทพบุตรเสียเถิด นะ พุทธาโลกานุกัมปกาติว่างั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้อนุเคราะห์สัตว์โลกว่างั้น นะพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็สงเคราะห์สัตว์โลกคำว่าสัตว์โลกนั้นเป็นเหมือนกับ จิตวิญญาณที่ยังมี อวิชชาอยู่ มีกิเลสอยู่ ยังเสียใจน้อยใจเศร้าหมองหงุดหงิด นะหวั่นไหวฟุ้งซ่านอย่างนี้เรียกว่าสัตว์โลก แต่ผู้ที่จะพ้นจากความเป็นสัตว์โลกได้ก็ต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะครับจึงจะไม่ใช่เป็น เป็นสวด เรียกว่า เป็นบท ที่จะ เรียกว่าพ้นจากความเป็น เป็นสัตว์แล้วนะครับบทสวดที่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระคาถาไว้สำหรับเวลาเกิด เหตุเพศภัยต่างๆนะครับ เราก็ไม่ทราบว่าเหตุเพศภัยนั้นเกิดจากภัยธรรมชาติหรือเกิดจากภัยอันเกิดจากเทวดาหรืออสูรเป็นคนดลบันดาลให้เป็น แต่เราก็สามารถที่จะใช้บทคาถานี้ เพื่อที่จะ แจ้งให้แก่เทวดาประจำดวงดาวต่างๆหรือเหล่าอสูรที่อยู่ใน อสูรพิภพนะหรือโลกแห่งอสูรนั้นได้รับทราบว่าอย่าทำอย่างนี้เลยอย่าทำให้เกิดความ ผิดเพี้ยนแปรปรวนเลยอย่างนี้ นะด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้า เอ่อเรียกว่าก็เป็นตัวสื่อที่จะทำให้บรรดาเหล่าอสูรทั้งหลายนั้น นะได้ได้สติแล้วก็ลดความก้าวร้าวหรือลดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นที่มาของจันทิมสูตรซึ่งเนื้อความก็ให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น มีความเมตตา กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแหละ เรียกว่า แม้กระทั่งเหล่าเทวดาพระองค์ก็เมตตา ทำให้เหล่าเทวดาทั้งหลายนั้น ได้พ้นจากความเดือดร้อนใจ แล้วก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามีโอกาสที่จะเข้าใกล้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมของพระองค์ การที่พวกเราทั้งหลาย บำเพ็ญคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการทำสมาธิหรือการอ่อนน้อมถ่อมตนสวดมนต์ไหว้พระ การช่วยเหลือกิจการงานสาธารณประโยชน์เป็นจิตอาสาบ้างอย่างนี้ ขนขวายในการงานเพื่อผู้อื่น การ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้อื่นหลังจากที่เรานั้นมีความดีแล้วแผ่ความดีให้ผู้อื่นได้พบกับความสุขเหมือนเช่นเดียวกับเรา หรือการอนุโมทนาบุญในความดีผู้อื่นก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานไว้ในใจว่า ผู้ ผู้นั้นประสบความสำเร็จอย่างนี้ ทำความดีมาด้วยความยากลำบากนะแล้วก็ปรากฏผลแล้วนะบางคนก็ร่ำรวยบางคนก็สวยบางคนก็ได้ทำความดีเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มาก เราเองกันนั้นเลยหากแม้นมีโอกาสเราก็จะขอทำเช่นเดียวกันว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้คือการอนุโมทนา และบุญอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อการชำระใจให้สะอาดด้วย พระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างวันนี้พระอาจารย์ได้อธิบายบอกญาติโยมที่มาวัดเนี่ย ว่าบุญ คือลักษณะของความสะอาด บาปคือลักษณะของความสกปรก นะ ถ้าเรามีบุญก็คือใจของเราสะอาดถ้าเรามีบาปใจของเราก็สกปรก สกปรกอย่างไรบ้างมีความกลัวมีความเศร้ามีความกังวลใจ มีความ รักอย่างเงี้ยถือว่า จิตของเราเนี่ยไม่สะอาดนะครับ มีความ มืดมน ต่างๆอย่างนี้ถือว่า ไม่สะอาด แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราทำจิตของเราให้โล่งด้วยการให้ทานด้วยการ มั่นใจว่าเราจะไม่เบียดเบียนให้ใครต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ยมีศีล แล้วก็ทำสมาธิทำให้การเห็นโลกของเรานั้นตามความเป็นจริงได้การฟังธรรมก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พวกเราทั้งหลายนั้น เรียกว่าได้บุญ คือได้ทำความดี และ บุญอีกอย่างหนึ่งคือบุญเกิดจากการจดจำธรรมะได้นำมาสอนตน สอนตนนี่แหละสำคัญ การแนะนำกับผู้อื่นก็ต้องระมัดระวังอีกว่าเขานั้นพร้อมที่จะฟัง พระสัทธรรมซึ่งเป็นของยาก นะ ที่เราจะนำมาให้เขาเนี่ย เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าเราก็ต้องเก็บงำเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวหาโอกาสและจังหวะนะครับ วันนี้ธรรมะก็คงอธิบายพระสูตรสั้นๆนะครับอาจจะไม่ต้องใช้เวลามากมายอะไร นะประมาณแต่ก็ดำเนินมาประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับเพราะเราเริ่ม เอ่อตอนประมาณ รู้สึกจะสองทุ่มหกเจ็ดนาทีตอนนี้ก็ดำเนินมาจนถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ คิดว่าเนื้อความประมาณนี้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นมาร นะพระองค์เองก็มีวิธีของพระองค์ที่จะ กำราบนะกิเลสที่อยู่ในใจของมารด้วยของเทวดาด้วยแล้วก็ของพวกเราด้วยธรรมะในวันนี้ก็ คงจะขอ นะ เรียกว่าอธิบายเพียงเท่านี้นะครับขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร